ส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ก็ถือว่าดิ่งตัวลงค่อนข้างหนักนะคะ ลบไปกว่า สองจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ความกังวลใจหลักๆก็ยังคงเป็นเรื่องเดิม ปัจจัยภายนอกก็คงเป็นความกังวลเรื่อง คิว อี นะคะ ที่ว่าอาจจะลดลงปรับปรับลดลงได้เร็วกว่าคาดนะคะ แล้วก็ ในปัจจัยภายในของเราเองก็ยังคงเป็นประเด็นทางด้านการเมืองนะคะ ในวันนี้เนี่ยคิดว่าปัจจัยต่างๆก็คงจะค่อนข้างคล้ายๆเดิมนะคะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนะคะ ยกเว้นในเรื่องของบรรยากาศการลงทุนของภูมิภาคนะคะ วันนี้ค่อนข้างอิงไปในทางบวกนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปิดเหนือ หนึ่งหมื่นหกพัน จุดเป็นครั้งแรกนะคะ จาก ยอดตัวเลขของ Initial Jobless Claim เนี่ย ปรับตัวลดลงเกินคาดนะคะ แล้วก็มีเรื่องของแรงซื้อหุ้นคืนของหลายบริษัทเข้ามาด้วยนะคะ บรรยากาศการลงทุนก็ค่อนข้างที่จะอิงไปในทางบวกนะคะ บ้านเราเนี่ยหลังจากที่เมื่อวานร่วงหล่นลงมาค่อนข้างเยอะก็มีความเป็นไปได้ว่าวันนี้อาจจะมีการดีดตัว แต่เรามองว่าถึงดีดตัวยังไงก็คงค่อนข้างจะไปได้จำกัดนะคะ เพราะว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงทางด้านการเมืองรออยู่นะคะ ก็มองว่าทุกคนคงไปจับจ้อง การชุมนุมของกลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาลที่นัดชุมนุมใหญ่กันในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ ถึงแม้ว่ามองว่าถ้าผ่านสามารถผ่านพ้นช่วงสุดสัปดาห์ไปได้โดยไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นเนี่ยเซ็ตอาจจะมีการ rebound ให้เห็นได้ในช่วงต้นสัปดาห์หน้านะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยความไม่แน่นอนที่มีอยู่ค่อนข้างสูงเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่านักลงทุนบางส่วนก็คงจะเลือกขายลดความเสี่ยงก่อนช่วงวันหยุดนะคะ แล้วก็ค่อยไปรอผลกันในสัปดาห์หน้านะคะ ในขณะที่มองในแง่ของ Fund Flow ของต่างชาติยังไม่ได้ให้ภาพที่ต่างไปจากในช่วงหลายวันก่อนที่ผ่านมานะคะ ยังคงเดินหน้าขายสุทธิต่อเนื่องนะคะ โดย สถิติ month to date นะคะ ตอนนี้ต่างชาติขายไปแล้วกว่า สองจุดเก้า หมื่นล้านบาทนะคะ ก็เพราะฉะนั้นก็คงต้องเฝ้าระวังสำหรับปัจจัยในเชิงบวกที่ดูโดดเด่นมากๆมาผลักดันการดีดตัวให้เห็นชัดเจนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีมากนักนะคะ เพียงแต่ว่าการล่วงหล่นลงของตลาดเนี่ยก็อาจจะมีบางส่วนที่เบสว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ รอรับตลาดในช่วงปรับตัวลงอยู่บ้าง และอีกส่วนหนึ่งที่มองว่าเป็นปัจจัยที่ประคองการอ่อนตัวลงของตลาดก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการซื้อของกองทุน แอล ที เอฟ ไอ เอ็ม เอฟ ในช่วงที่ตลาดอ่อนตัวลงนะคะ เพราะว่าเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีเนี่ยก็มักจะมีแรงซื้อของกองทุนเหล่านี้เข้ามาช่วย support ตลาดอยู่นะคะ ซึ่งเราก็มองแนวรับแถวๆ หนึ่งสามแปดศูนย์ หนึ่งสามหกศูนย์ เนี่ยน่าจะเริ่มมีแรงรับในส่วนของกองทุนเข้ามามากขึ้นนะคะ วันนี้มองแนวต้านที่ หนึ่งสามแปดศูนย์ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะคะ แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ จุดนะคะ หุ้นในพอร์ตเรายังไม่ได้คง เอ่อ เรายังคงไว้นะคะ ไม่ได้เปลี่ยนตัวสัดส่วนนะคะ ก็ ยี่สิบห้า ถึงไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากความเสี่ยงทางด้านการเมืองที่มองว่ายังคงมีอยู่นะคะ ในเดือนนี้ หุ้นเมื่อวานนี้ตัวแอปโก้ถูกตัดขาดทุนออกไปนะคะ เพราะว่าระหว่างวันนี้ร่วงหล่นลงไปค่อนข้างลึกนะคะ ก็แต่จุดตัดขาดทุนตามเกณฑ์ที่เรามองไว้ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อวานตัดขาดทุนไปที่ สามจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวที่เอาเข้ามาแทนวันนี้เรานำเสนอตัว เจ เอ็ม ที เข้ามานะคะ มองว่าไปรอขายแถว สิบเอ็ด บาทนะคะ ก็มองว่า ได้มีการซื้อหนี้ สินเชื่อเช่าซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ คาดว่าตัว เอ็น พี แอล ที่ซื้อเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยสนับสนุนการขยายตัวของผลประกอบการในปีห้าเจ็ดต่อไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่ดูค่อนข้างดีในภาวะที่ทุกคนดูย่ำแย่นะคะ เขาก็อาจจะได้เกณฑ์จาก การทำกำไรของบริษัทในช่วงนี้นะคะ ก็ เข้าแนะนำให้เข้ามาลองเทรดเก็งกำไรดูสำหรับตัว เจ เอ็ม ที นะคะ ส่วนตัว เอส วี ไอ แล้วก็ เอ ยู ซี ที ยังคงอยู่ในพอร์ตต่อไปนะคะ ในกลุ่มของหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ ความเหวี่ยงของตลาดเมื่อวานนี้ก็ทำให้มีหลายตัวที่เราต้องตัดขาดทุนออกไปนะคะ ตัวแรกเลยก็คือตัว ไอ อาร์ พี ซี นะคะ แล้วก็ตัว เค ซี อี นะคะ รวมไปถึงตัว เอ เอส พี แล้วก็ตัว เค-Bank ด้วยนะคะ สำหรับตัวอื่นที่เหลือต่อถือต่อนะคะ ก็มี ตัว เจ เอ็ม ที นะคะ โรงพยาบาล บำรุงราษฎร์นะคะ แล้วก็ตัว อาร์ เอส นะคะ ส่วนตัว เอ ยู ซี ที เราขอปรับตัวราคาคัตลอสลงนะคะ ก็มองว่าแนวโน้มเนี่ยถือว่าค่อนข้างดี แต่แรงเหวี่ยงของตลาดที่ค่อนข้างมากอาจจะทำให้มีการย่อตัวลงไปกว่านี้อีกนะคะ ก็ขอปรับจุดตัดขาดทุนลงนะคะ ก็ขอสู้ต่อสำหรับตัว เอ ยู ซี ที นะคะ จุดตัดขาดทุนปรับลง มาที่ หนึ่งบาทเก้าสิบ นะคะ อีกตัวหนึ่งในทำนองเดียวกันก็คือตัว เอ็ม เค Restaurant นะคะ ขอจุดปรับจุดตัดขาดทุนลงนะคะ เป็น สี่สิบสี่บาทห้าสิบ นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ยังมีลุ้นเรื่องของแรงซื้อที่อาจจะมีเข้ามาในช่วงของก่อน effective date ที่จะถูกนำเข้าไปคำนวณตัว เอ็ม เอส ซี ไอ Global Small Cap ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะคะ ก็ขอปรับลงมานิดนึงสำหรับจุดตัดขาดทุนมาที่ สี่สิบสี่บาทห้าสิบ นะคะ ปิดการประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ